สบายดีมันี่มาดินส่วนมือผักควรจะพาบึงบรรยากาศในส่วน เมนีผักคขลมาเที่ยวสวนเออบรรยากาศเนนีอากาศก็เย็นฝ่าบุนะอันนาไมเทียงแล้วแล้วบริยมาดุน เกี่ยมกินข้าวปลามาดิเมนูแกงเนื้อไม้ปีงปลาฝ่าบรทมีการมันนีิงามไยไปในสวนปิพากานหินเดี๋ยวจะน่ยจะพาไปบึงน้ำตกแตะเป็นน้ำพาไปบึงน้ำเป็นแห้งนะือเปล่ามาดิฝนโปรยตกนี่เอฟซีมื่อนี่ไงมาน้ำมาด บรรยากาศดีไยปาบุตรเย่เย่สบายดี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 ายดีปีนป่าหม้อนี่น้อยจริงๆก็บังหม้อจะดู อยู่ๆอยู่ๆปีนปะามันมาถ่ายหูบดเดี๋ยวเดี๋ยวมาป่ะกำลงทำทำกลงไรกำลังตกรึเฮ้ยเฮ้ยมดมดมันมีน้ำลงทำดีปะยังอีกนั่นั่งดีดีอ่ดีดเนี่ยมดกินเขาเอาเดี๋ยวเอาภาษสไให้่าจะได้กินเขา tutta ebo laba you <laughs>